เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากฝากกับพี่น้องชาวลำสนธิก็คือท่านมีสิ่งใดที่เป็นความเดือดร้อนของท่านท่านมีสิ่งใดที่เป็นความต้องการของท่านท่านช่วยฝากผ่านทางผู้นำพื้นที่ท่านไม่ว่าจะเป็นพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ผู้ช่วยสารวัตรนะครับท่านนายกหรือว่าทางส่วนราชการฝากส่งผ่านไปที่ท่านนายอำเภอให้ผมทิ้งนะครับหรือว่าจะฝากตรงไปที่ผมก็ได้นะฮะหรือแม้กระทั่งเรื่องที่มันไม่ดีที่อยู่ในพื้นที่เรื่องของปัญหายาเสพติดเรื่องของบุคคลที่ไม่ ไม่ดีที่อยู่ในพื้นที่และท่านอยากให้ทางราชการเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยท่านแจ้งไว้ให้ผมทราบทีแล้วผมจะได้ไปดำเนินการฮะ
ขอให้ท่านทักทายประชาชนชาวลำชีครับว่าที่ท่านจะมารับตำแหน่งใหม่ที่เนี่ยครับมีแบบว่ามีความรู้สึกยังไงกับบริบทของอำเภอลำชี
อืม ก็ ก็ได้นะครับก็สวัสดีครับพี่น้องชาวลำสนธิที่รักทุกท่านนะฮะวันนี้ได้มีโอกาส ได้มาเยี่ยมที่อำเภอลำสนธิ นะครับในโอกาสแรกที่ได้รับตำแหน่งใหม่นะฮะก็ได้มาโอกาสแรกที่มาเนี่ยก็คืออยากจะมาพบปะกับทาง ผู้บริหารและก็ผู้นำในพื้นที่ก่อนนะฮะเพื่อจะได้มารับทราบปัญหา
ครับ
รับทราบความต้องการของพี่น้องประชาชนว่าที่นี่เนี่ยเขามีปัญหาอะไรและเขาอยากได้อะไรนะฮะทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยผมจะได้เอาไปรวบรวมว่า ในจังหวัดลพบุรีในภาพรวมของเราเนี่ย ความต้องการของพี่น้องประชาชนเนี่ยต้องการอะไรแล้วก็เดือดร้อนอะไรเป็นเรื่องแรกๆที่ผมควรที่ต้องมาทำเป็นเรื่องต้นๆก่อนนะครับแต่ทั้งหลายทั้งหมดเลยเนี่ยก็ก็ทำทั้งหมดนั่นแหละแต่เพียงแต่ว่าจะต้องจัดลำดับให้ถูกนะฮะอย่างเช่นลำสนธิของเราเนี่ยพอเราฟังแล้วก็มีปัญหาเรื่องเช่นเกี่ยวข้องกับเรื่องน้ำเรื่องไอ้ผลผลิตทางการเกษตรราคาไม่ดีนะครับปีนี้อ้อยก็ราคาไม่ดีเนี่ยเหลือแค่ เก้าร้อยมั้ง ใช่ไหมต้นทุนก็ปาก็ต้องพันสามแล้วอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่ปรับเปลี่ยนหรือว่าเราไม่หาวิธีการแก้เนี่ยอนาคตปีที่แล้วก็ตกปีแล้วเหลือเจ็ดร้อยกว่าปีนี้เก้าร้อยต้นทุนพันสามปีหน้าก็หมดสิทธิ์แล้วไม่ต้องทำแล้ว ใช่ไหมฮะพอมาฟังเสร็จปุ๊บก็ได้ข้อมูลดีๆเยอะแยะเลยบอกว่าเออมันมีอาชีพที่ตอนนี้เนี่ยเอ่อน่าทำที่นี่อีกเยอะเลยเช่นเลี้ยงแพะเลี้ยงอะไรแต่ว่าการเลี้ยงแพะที่ก็ยังขาดการสนับสนุนนะฮะจากภาคราชการอันนี้เนี่ยก็จะรับกลับไปแล้วก็จะไปช่วยดูซิว่าในมุมของราชการเนี่ยจะช่วยสนับสนุนในเรื่องของทุนในเรื่องของพันธุ์ในเรื่องของตลาดอะไรได้บ้างใช่ไหมหรือเรื่องที่สองเรื่องของแหล่งน้ำที่เราบอกว่าเราบางพื้นที่เราเนี่ยไม่มีเรื่องของน้ำในเรื่องของการอุปโภคบริโภคนะฮะอย่านี่ยังไม่ได้พูดถึงน้ำการเกษตรเลยนะนี่อุปโภคบริโภคบางจุดนี่ยังขาดอยู่เลย
ครับ
ว่าประปาก็ไม่ขยายออกไปทั้งๆที่จริงๆแล้วเรามีน้ำผ่าน เส้นลำสนธิเราแต่เราก็ไม่ได้กักเก็บไว้แล้วก็ปล่อยมันไหลไปสู่อำเภออื่นก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์เพราะฉะนั้นก็วันนี้ก็ได้พูดคุยว่าไปดูซิว่าตรงไหนบ้างที่มันมีแหล่งที่จะกักเก็บน้ำที่มันไหลผ่านจากเราไปได้เราก็จะได้ไม่ต้องไปอาศัยจากที่อื่นเขาก็คืออาศัยในพื้นที่ของเราเนี่ยเพื่อเป็นแหล่งน้ำต้นทุนที่จะไปทำเรื่องระบบประปาก็ดีดูแลพี่น้องประชาชนเรื่องของน้ำสะอาดอะไรก็ดี อีกอันหนึ่งก็คือค่อยไปดูเรื่องของน้ำเพื่อการเกษตรนะครับอันนี้เนื่องจากว่าของเราส่วนใหญ่แล้วอยู่นอกเขตซะเยอะใช่ไหมมันก็
นอกเขตชลประทานทั้งหมดเลย
นอกเขตชลประทานทั้งหมดเลยมันก็เลยต้องไปอาศัยเรื่องของน้ำฝนน้ำจากฟ้าเพราะฉะนั้นเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ
ครับ
ของสำหรับที่นี่มากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากฝากกับพี่น้องชาวลำสนธิก็คือท่านมีสิ่งใดที่เป็นความเดือดร้อนของท่านท่านมีสิ่งใดที่เป็นความต้องการของท่านท่านช่วยฝากผ่านทางผู้นำพื้นที่ท่านไม่ว่าจะเป็นพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ผู้ช่วยสารวัตรนะครับท่านนายกหรือว่าทางส่วนราชการฝากส่งผ่านไปที่ท่านนายอำเภอให้ผมทิ้งนะครับหรือว่าจะฝากตรงไปที่ผมก็ได้นะฮะหรือแม้กระทั่งเรื่องที่มันไม่ดีที่อยู่ในพื้นที่เรื่องของปัญหายาเสพติดเรื่องของบุคคลที่ไม่เอ่อไม่ดีที่อยู่ในพื้นที่และท่านอยากให้ทางราชการเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยท่านแจ้งไว้ให้ผมทราบทิ้งและผมจะได้ไปดำเนินการฮะ
ครับ นะ ครับครับทางข่าวลำที่ขอกราบคุณผู้ว่า
ขอบคุณฮะ
ราชการจังหวัดมากครับ
ขอบคุณฮะ
ครับท่านมารับราชการเอ่อผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนะครับที่นี่นะครับเป็นอำเภอแรกนะครับที่ท่านมานะครับยังไงก็ฝากเอ่อข่าวลำที่ทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ